เหรียญ 10 บาทผิดปกติมีราคาสูงถึง 1,000 ถึง 2,000 บาทเป็นแบบไหนตามมือใหม่ขายเหรียญ Channel ไปดู ไป ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับทุกๆคนเลยนะฮะและอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับผมต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนครับสำหรับครูบาอาจารย์ที่เกี่ยวกับเหรียญเก่าแบงก์เก่าพระเครื่องเก่าธนบัตรเก่าถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับโอเคนะครับผม แล้วใครที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องเข้ามาดูนะครับเลื่อนผ่านนะครับผมไม่ต้องคอมเมนต์ว่าร้ายคนอื่นให้แบบเสียความรู้สึกนะครับผมก็บอกไปแล้วช่องนี้ไม่ใช่ช่องรับซื้อเหรียญพูดย้ำทุกคลิปเลยบอกว่าช่องรีวิวแต่แบบเรื่องความจริงอะผมจะเอามาพูดแบบยกแบบเอามาพูดว่าอันไหนจริงอันไหนไม่จริงประมาณนั้นนะครับผม ก็ถ้าใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับผมทำได้เท่านั้นนะครับและเหรียญไม่จำเป็นต้องอวดนะครับผม ก็ทำคอนเทนต์เหรียญไม่ให้ถ่ายเหรียญจะให้ผมไปถ่ายอะไรล่ะครับไปถ่ายนกถ่ายกาเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับโอเคนะฮะเข้าเรื่องนะฮะผมจะมาพูดถึงเหรียญ10 บาทนะครับผม บางคนว่าแบบนี้เหรียญ error coin จริงหรือมีราคาสูงถึง 1,000 ถึง 2,000 บาทจริงไหมนะครับผมตามมือใหม่ขายเหรียญ Channel ไปหาความจริงกันนะฮะ bye ผมบอกไปแล้วช่องนี้ชัดเจนเน้นเรื่องราคาอย่างเดียวว่าราคาแบบไม่ใช่แบบ ไอ้พวกประเภทแบบว่าแบบ ยังไงอะคิดขึ้นมาเองแบบ ปั่นยอดวิวไม่จำเป็นต้องปั่นยอดวิวนะครับผมไม่เหมือนช่องอื่นนะครับให้ราคาแบบแพงเกินจริง ตัดราคาคนอื่นอะไรอย่างนี้ผมไม่ทำนะครับผมประมาณนั้นนะครับอันไหนผมซื้อก็คือผมบอกว่าซื้ออันไหนไม่ซื้อก็คือไม่ซื้อผมผลิตขึ้นเองไม่ได้นะครับผมเหรียญนะ ประมาณนั้นนะครับเข้าเรื่องนะครับเหรียญแบบนี้ยังไม่มีราคานะครับ ก็สำหรับปีพศก็จะเป็นปีพศ 2547 นะครับผม ก็แบบนี้บางคนว่า error coin มันไม่ใช่ error coin นะครับผมสังเกตดีๆนะครับผมไม่ใช่ผิดปกตินะครับผมเขาเรียกว่าอยู่ในเครื่องซักผ้า หรือ เขาเรียกว่าเหรียญชำรุดบางคนไม่ทราบนะครับผมไปเจอบางช่องรับซื้อบอกว่าเป็นเหรียญ error coin มันไม่ใช่เหรียญผิดปกตินะครับผมเหรียญปกตินี่แหละครับแต่ว่า ประมาณนั้นนะครับเพราะว่าพระพักเขานูนอยู่ก็เหมือนแบบไปถูๆถ่ายๆบ้างมันก็อาจจะชำรุดอาจจะเสียหายได้ประมาณนั้นนะครับผมโอเคนะครับ ใครที่ไม่รู้จะได้รู้นะครับผมไปเจอบางคนบอกว่าเป็นเหรียญ error coin มีราคาไม่มีราคานะครับผมประมาณนั้นนะฮะไม่ถึง20 บาทนะผมประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของเหรียญกันต่อเลยนะครับไป โอเคนะครับทุกคนนะครับมันไม่ใช่เหรียญ error coin นะครับผมพยายามดูให้ดีนะครับไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดก็ได้นะครับพยายามไปดูหลายๆช่องนะครับ ว่าช่องอื่นเขาพูดยังไงแล้วค่อยกลับมาดูช่องผมก็ได้นะครับผมประมาณนั้นนะครับถ้าไม่ชอบผมนะครับผมไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดก็ได้นะครับนี่ครับสังเกตดูนะครับผมมันใช่ error coin ที่ไหนอะครับ นี่ครับ แบบนี้ไม่มีราคานะครับผมประมาณนั้นนะครับคนไม่ทราบจะได้ทราบนะครับผมถ้าเกิดว่าคนทราบแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับประมาณนั้นนะครับยังขายไม่ได้นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับผมประมาณนี้นะฮะสำหรับวันนี้นะฮะ ก็หากพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมทุกๆคนเลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะครับผมและอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ สำหรับวันนี้มือใหม่ขายเหรียญ Channel ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยว คลิปหน้า EP หน้าจะมีสาระดีๆมามอบให้อีกครั้งนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งสั่นไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ